สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็มีข่าวดีจากทางรัฐบาลเพื่อไทยที่นำโดยท่านเศรษฐาทวีสินนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางรัฐบาลได้มีการออกงบประมาณประจำปี สองห้าหกเจ็ด อย่างเป็นทางการนะคะ ซึ่งทั้งกลุ่มเปราะบางไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้สูงอายุผู้พิการหรือแม้กระทั่งกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกกลุ่มจะได้รับเงินกันอย่างถ้วนหน้าแน่นอน เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้นะคะในปี หกหก เนาะก็มีข่าวออกมานะคะว่าสำหรับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอาจจะถูกยกเลิก รวมถึงกลุ่มผู้สูงอายุอาจจะถูกตัดสิทธิ์เงินเบี้ยยังชีพหรือเปล่านะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นการยืนยันแน่นอนแล้วว่าทางท่านเศรษฐาทวีสินนะคะ ก็จะมีการสานต่อนโยบายที่ทำไว้นะคะ ก็คือทางรัฐบาลพรรคเพื่อไทยมีการสร้างโอกาสแล้วก็ความเสมอภาคทางสังคมให้กับพี่น้องประชาชนแน่นอนนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการจัดทำงบประมาณฉบับประชาชนปี สองห้าหกเจ็ด ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่ต้องการจะอ่านรายละเอียดก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยตามนี้นะคะที่ลงไว้ให้นะคะ โดยครม.ก็มีการเห็นชอบร่างพรบงบประมาณประจำปี สองห้าหกเจ็ด วงเงิน สามจุดสี่แปด ล้านล้านบาท เพื่อที่จะเสนอสภาในวันที่ สามถึงสี่ มกราคม สองห้าหกเจ็ด นี้นะคะ นางรัตเกล้าอินทวงศ์สุวรรณคีรีรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการเปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองห้าหกเจ็ด ตามที่สำนักงบประมาณเสนอแล้วก็ให้เสนอสภาผู้แทนราษฎรพิจารณาร่างพระราชบัญญัติวาระที่หนึ่งในวันที่ สามถึงสี่ มกราคม สองห้าหกเจ็ด นี้นั่นเองนะคะ โดยในเนื้อหาของงบประมาณฉบับประชาชนนะคะ นายก็ได้รวบรวมออกมาสำหรับกลุ่มเด็กผู้สูงอายุผู้พิการแล้วก็ผู้มีรายได้น้อยนะคะ นั่นก็คือกลุ่มเด็กเขาก็จะมีการสนับสนุนเบี้ยเด็กแรกเกิดก็คืออายุ ศูนย์ถึงหก ปีอยู่ที่ สองจุดห้าหก ล้านคน ใช้งบประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาทสอง ก็คือสงเคราะห์ครอบครัวช่วยเหลือเด็กขาดแคลนและเด็กฝากเลี้ยงตามบ้าน ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง ล้านคน ใช้งบอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านบาท ช่วยเหลือค่าเลี้ยงดูครอบครัวอุปถัมภ์ไม่น้อยกว่า ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด คน ใช้งบอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาท และสำหรับกองทุนเด็ก สองพันเจ็ดร้อย ราย ใช้งบอยู่ที่ สามสิบแปด ล้านบาทนะคะ สำหรับผู้สูงอายุก็จะมีการสนับสนุนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ สิบเอ็ดจุดแปดสาม ล้านคน ใช้งบประมาณอยู่ที่ เก้าหมื่น สามพันสองร้อยสิบห้า ล้านบาท สงเคราะห์ผู้สูงอายุในภาวะยากลำบาก หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย คน ใช้งบอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ล้านบาท สนับสนุนให้ผู้สูงอายุมีงานทำและมีรายได้เพิ่มขึ้น หนึ่งพันเก้าร้อย คน ใช้งบอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด ล้านบาท ปรับปรุงซ่อมแซมบ้านผู้สูงอายุให้มีความเหมาะสมและปลอดภัย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แห่งใช้งบ สี่ร้อยสี่สิบ ล้านบาทนะคะ สนับสนุนการจัดการศพผู้สูงอายุตามประเพณีไม่น้อยกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด รายใช้งบ สามร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทส่วนผู้พิการนะคะก็มีการสนับสนุนเบี้ยยังชีพความพิการ สองจุดหนึ่งสี่ ล้านคนใช้งบอยู่ที่ สองหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาทจัดสิ่งอำนวยความสะดวกและบริการสาธารณะสำหรับคนพิการไม่น้อยกว่า สองหมื่นหนึ่งพันห้าสิบเก้า คนก็ใช้งบอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ล้านบาทนั่นเองนะคะ และสำหรับกลุ่มผู้มีรายได้น้อยหรือว่ากลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ทางภาครัฐก็มีการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั้งหมด สิบสี่จุดเก้าแปด ล้านคนก็จะใช้งบอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น ล้านบาทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับรูดซื้อสินค้าเดือนละ สามร้อย บาท ลดค่าแก๊สหุงต้ม แปดสิบ บาท ลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางก็คือเดือนละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ค่าน้ำประปาลดให้ หนึ่งร้อย บาทต่อคนต่อครัวเรือน แล้วก็ค่าไฟฟ้า สามร้อยสิบห้า บาทต่อคนต่อครัวเรือน ถ้าใช้ไม่เกินนั่นเองนะคะ รวมถึงค่าเบี้ยคนพิการอีก สองร้อย บาทด้วยนะ แล้วก็ยังมีเงินสงเคราะห์ผู้มีรายได้น้อยและผู้ไร้ที่พึ่ง เจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อย คนก็จะใช้งบอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาท ปรับปรุงที่อยู่อาศัยผู้มีรายได้น้อย สองหมื่นหกพันสองร้อย ครัวเรือนก็จะใช้งบอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาท พัฒนาที่อยู่อาศัยเพื่อแก้ปัญหาชุมชนแออัดบ้านมั่นคง สามพันเก้าร้อย ครัวเรือนใช้งบอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ล้านบาท พัฒนาที่อยู่อาศัยชุมชนริมคลองเป็นประชากร เจ็ดสิบ ครัวเรือนใช้งบ ยี่สิบเก้า ล้านบาท สนับสนุนการแก้ปัญหาที่อยู่อาศัยผู้มีรายได้น้อยจากการพัฒนาระบบราง สามร้อยสี่สิบ ครัวเรือนก็จะใช้งบอยู่ที่ เก้าสิบหก ล้านบาทนั่นเองนะคะ จากที่เราเห็นตรงนี้นะ ก็คือเป็นการยืนยันเลยนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้สูงอายุผู้พิการหรือว่าผู้มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะยังคงได้รับเงินเหมือนเดิมทุกบาททุกสตางค์นะคะ แต่ณเวลานี้ สำหรับเบี้ยเด็กแรกเกิดนะคะ ก็ยังคงได้รับอยู่ที่ หกร้อย บาท ผู้สูงอายุก็คือ หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาทตามช่วงอายุ ส่วนผู้พิการก็คือ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะคะ และผู้มีรายได้น้อย ก็มีสิทธิ์สำหรับรูดซื้อสินค้า สามร้อย บาท มีค่ารถค่าเดินทาง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท มีค่าแก๊สหุงต้ม แปดสิบ บาท แล้วก็ค่าน้ำประปา หนึ่งร้อย บาท ค่าไฟฟ้า สามร้อยสิบห้า บาท สำหรับผู้พิการที่ผ่านเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะได้รับเงินเพิ่มอีก สองร้อย บาทนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็เป็นการยืนยันว่าทั้งหมดนี้นะคะ เราจะยังคงได้รับเหมือนเดิมทุกประการในปี ส องห้าหกเจ็ด นะคะ แต่ณเวลานี้ยังยืนยันอยู่ที่วงเงินเดิมอยู่นะคะ ส่วนที่ว่าจะมีการปรับเพิ่มหรือเปล่า เดี๋ยวถ้าหากว่าทางภาครัฐมีการปรับเพิ่มขึ้นมาให้นะคะ เราก็จะรีบนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบที่นี่แน่นอนนะคะรวมถึงยังมีการสร้างโอกาสความเสมอภาคทางสังคมนั่นก็คือประชาชนจะได้รับการบริการจากระบบประกันสุขภาพถ้วนหน้า สี่สิบเจ็ด ล้านคน ระบบประกันสังคม ยี่สิบสี่ ล้านคน และสวัสดิการรักษาพยาบาลของภาครัฐนะคะ รวมถึงผู้สูงอายุอย่างที่แจ้งค่ะ ก็ได้รับเบี้ยยังชีพ หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะ เด็กแรกเกิดก็มีเงินอุดหนุนเดือนละ หกร้อย บาท ผู้พิการก็ได้รับเบี้ยยังชีพ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาท รวมถึงประชาชนผู้ที่มีสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั้ง สิบสี่ ล้านคนก็จะยังคงได้รับเงินอุดหนุนอยู่เหมือนเดิมนะคะ รวมถึงเกษตรกรก็จะยังได้รับการจัดสรรที่ดินทำกินไม่น้อยกว่า ห้าหมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดสิบหก ราย โดยตรวจสอบที่ดิน สองจุดห้า ล้านไร่ เพื่อเป็นที่อยู่อาศัยแล้วก็ประกอบอาชีพสร้างรายได้ให้กับครอบครัวด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางครม.ได้เห็นชอบร่างพรบงบประมาณปี สองห้าหกเจ็ด ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ และจะเห็นได้ว่าไม่มีกลุ่มไหนเลยที่โดนตัดนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นข่าวดีที่จะต้องมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบว่าเราไม่ต้องเป็นกังวลอีกต่อไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าจะเป็นเด็กผู้พิการผู้สูงอายุนะ ยังได้รับเงินต่อเนื่องในปี สองห้าหกเจ็ด นี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ